ลอง ทบทวน ก็หวนคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง ตอนเธออยู่ข้างฉันตรงนี้ หากมอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลา ลา บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลา ลา ลาจากตรงนี้ที่เคย สวยงาม ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอ ย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใด ที่
ประถมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หกสิบเจ็ด คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คน ในที่นี้สามารถสำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาและสำเร็จการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะวันนี้ก็เป็นตัวแทนนะคะในนามของผู้บริหารและคณะครู นะคะ ที่จะนะคะแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนนะคะที่จบปีการศึกษานี้นะคะ นั่นก็คือน้องป หก นะคะแล้วก็พี่ม สาม
ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสีย เธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลาลา ลาลา บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม ทบทวน ก็หวนคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง เธออยู่ข้างฉัน
ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูทุกคนที่คอยสั่งคอยสอน
หากมอง
คอยชี้แนะไปในทางที่ดี
ย้อน
คอยว่ากล่าวตักเตือนทุกอย่าง
เหลือเพียงความทรงจำที่ดี
ตั้งแต่อยู่ชั้นม หนึ่งจนถึงมสาม
ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ ตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใด ที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสีย เธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา